สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนฤมลคนเกษตร ตัวที่เพื่อนๆเห็นอ่าคนเกษตรตำจั่วๆยั่วๆอยู่นี่ค่ะก็คือตำหน่อไม้เด้อจ้ะเด้อตำหน่อไม้เผาของเฮานี่แหละค่ะเอาไปเผาไฟดีๆเป็นหน่อไม้กิมซุงค่ะหน่อบักใหญ่นึงค่ะไปเผาทีนี้เผามาแล้วเฮ็ดหยังคืออยากกินตำค่ะตำใส่หยังใส่หนังหมูค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็บีบบักนุ่งบักนาวหยังเข้าไปหอมสดๆค่ะ <coughs> เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาวิธีการเป็นจั่งใดมื้อนี้คนเกษตรจึงนำเสนอวิธีการตำหน่อไม้เผาค่ะซุปบ้านเฮาเอิ้นว่าซุปนี่ล่ะจ้าแซ่บๆกินกันแบบง่ายๆค่ะเป็นอาหารพื้นบ้านกินแล้วก็มีความสุขมันก็ฟินไปอีกแบบหนึ่งเป็นการประยุกต์ adapt ค่ะวัตถุดิบที่มีในพื้นบ้านของเฮานอกจากกินแกงแล้วเฮ็ดอย่างอื่นแล้วลองมาเฮ็ดแบบนี้เบิ่งดูมันสิแซ่บบ่
พร้อมเสิร์ฟจ้ะเป็นจั่งใด
จ้า
ง่ายบ่คะ
ว่าแล้วก็ไปเบิ่งเด้อจ้าเด้ออ้าวเสร็จแล้วหน้าตาก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะถ้าชอบถ้าหยังก็เบิ่งค่ะว่าขั้นตอนมันมีหยังส่วนผสมเครื่องปรุงเป็นแบบใดไปเบิ่งกันจ้ะทุกคน
หน้าตาของส่วนผสมมันก็จะมีหอมแดงซอยจ้ะ เป็นแว่นขนาดตามต้องการที่เห็นแบบนี้ละค่ะหนึ่งหัวใหญ่ๆค่ะ แล้วก็ตามด้วย ตะไคร้ซอยค่ะ มันจะทำให้กลิ่นหอม พร้อมกับ ผักกิ้วค่ะใบกรูดใบมะกรูด ใบ ผักแพรวหรือใบผักไผ่ค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มีก็ใส่ใบ ขิงก็ได้เด้อจ้ะเด้อ จากนั้นก็คือนี่คือหมูค่ะ หนังหมูที่เราหั่นขนาดตามต้องการแล้วก็ไปลวนไฟค่ะ ให้มันสุกๆ พอสุกมันจะออกมาใสที่เห็นนี่จ้า เสร็จแล้วเราก็สิ่งที่เราต้มไว้เรียบร้อยก็คือหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้กิมซุงนี่ล่ะจ้า บ้านเรานี่ล่ะ หั่นเป็นเส้นฝอย จากนั้นก็ตักขึ้นพอดีกินแต่ละมื้อค่ะ แล้วก็บีบน้ำออกใส่กระชอนรองให้มันสะเด็ดจ้ะ ตามไปด้วยก็ ต่อไปเป็นการปรุงเลยค่ะ เอาหน่อไม้ลงใส่ในครกค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมู อ่าที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หนังหมูนี่จ้ะลงไป เสร็จแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่หอมสุดๆชูโรงของบ้านเฮาก็คือเป็นอัตลักษณ์เป็นหน้าตากับข้าวคั่วนะจ๊ะ มื้อนี้ใส่สามช้อนชาเฮาเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็บักพริกค่ะ พริกก็สิบ่ใส่หลายค่ะ เพราะว่าในตัวหน่อไม้นี่มันก็เผ็ดอยู่แล้ว เราก็ตามด้วยผงนัวใส่แซ่บหลายก็แซ่บ ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย แต่คนเกษตรมักส่ำนี้ค่ะ แล้วก็เป็นนั่นน่ะตัวเพิ่มให้มันนัวขึ้นมาอีก มีรสชาติออกเค็มแน่ก็คือน้ำปลาแค่สองช้อนโต๊ะที่เห็นนี่ล่ะจ้า จากนั้นเสร็จแล้วเราก็ตามด้วย อ่าหอมที่เราซอยหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาลงไปค่ะ เพิ่มให้
ชูโรงให้ตำอ่าหน่อไม้ดองของเฮานี่หน่อไม้ซุปของเฮานี่มีความหอมขึ้นค่ะได้กินนี่คือนี่คืออาหารอีสานเสร็จแล้วเฮาก็บีบบักนาวลงไปค่ะบักนาวนี่เป็นขั้นสุดท้ายเลยจ้ะถ้าเฮาใส่ก่อนนี่กลิ่นบักนาวมันจะบ่ออกค่ะกลิ่นน้ำปลามันจะไปกลบก่อนค่ะทีนี้ก็ต้องใส่บักนาวทีหลังค่ะใส่แว่นแรกก็บ่ค่อยเปรี้ยวเพราะว่าบักนาวมันอยากบ่ค่อยมีน้ำเลยมาใส่อีกแว่นที่สองมันจะพอดีกลมกล่อมจ้ะเออลืมบอกไป แตะเกลือไปนิดนึงนะคะแค่ปลายช้อนค่ะเอาลงไปแล้วก็จากนั้นเราก็ตำเยอะๆๆๆๆๆแบบที่เห็นนี่ละจ้าให้ส่วนผสมทุกอย่างมันคลุกเคล้าเข้ากันให้มันเรียบร้อยเป็นหยังจั่งว่าตำค่ะเส้นหน่อไม้มันแข็งค่ะคนเกษตรบ่มักแข็งคนเกษตรก็เลยตำให้มันนิ่มๆอ่อนๆอ้วรั่วไปด้วยกันนะคะทุกคนเวลาเรากินกับข้าวเหนียวบ่หรือกินกับข้าวสวยเนี่ยมันจะไม่เอ่อเส้นเส้นของหน่อไม้จะไม่ชี้โดชี้เดค่ะขวางกีดปากของเราเวลากินค่ะแล้วทำไมที่เห็นนี่ไม่มีน้ำยานางคนเกษตรลองไม่ใส่น้ำยานางดูค่ะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ถ้าเราใส่น้ำยานางเราจะไม่เห็นสีสันของหน่อไม้นะคะสีของหน่อไม้ก็จะเป็นสีดำคล้ำเมื่อเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เส้นมันก็จะนิ่มอ่อนค่ะทีนี้เราก็ชิมรสตามชอบจ้ะทุกคนจ้ะได้ที่แล้วก็คือโอเคถ้าเฮ็ดตามนี้ผู้ใดมักเค็มก็เพิ่มเติมไปผู้ใดมักแบบไหนก็ปรุงเองค่ะเพียงแต่มาบอกวิธีการและขั้นตอนว่าตำหน่อไม้ใส่ซุปหน่อไม้ใส่หนังหมูเป็นแบบไหนให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางค่ะแล้วไปอะแดปใส่กับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองต้นหอมใบหอมอะไรที่ชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปได้ค่ะบ่มีผิดจักอย่างค่ะเสร็จแล้วหน้าตาเพิ่นก็จะออกมาแบบนี้แหละค่ะทุกคนเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟก็สิกินกับผักไผ่ด้วยค่ะผักไผ่หรือผักแพรวค่ะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีค่ะมันจะมีรสเผ็ดเด้าๆลิ้นนิดๆหน่อยกินไปก็จะมีทั้งหวานทั้งเผ็ดไปในตัวค่ะนั่นแหละค่ะเป็นชีวิตวิถีหอมกลิ่นของอ่าเครื่องเทศของเราชูโรงขึ้นเต็มจมูกเลยชวนให้อยากกินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะทุกคนมาค่ะมากินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ
พร้อมเสิร์ฟจ้าเป็นจั่งใดง่ายบ่คะแซ่บก็แซ่บง่ายก็ง่ายเฮ็ดกินง่ายๆค่ะตำหน่อไม้ค่ะบ่ใส่ยานางมาเด้อมากินนำกันค่ะพุ่นน่ะตะกร้าหนึ่งได้หลายบ่นี่พุ่นน่ะพูนๆเลยอ่าแซ่บนัวจ้ามากินตำหน่อไม้ด้วยกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่รับชมและติดตามทางช่องนฤมลคนเกษตรมาโดยตลอดพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะอุ้ยน้ำลายไหลตำหน่อไม้ค่ะมาเด้อมาเด้อซุปหน่อไม้บ้านเฮาบ่ใส่ยานางค่ะ